คือจริงๆตอนนี้เรากำลังไล่เปิดกล้องดูแล้วค่ะว่าจะเป็นบุคคลประเภทประมาณไหนตกใจหรอหรือว่าเป็นอะไร ได้กินข้าวโพดค่ะก็ไม่อยากกิน แต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดเราจะทำยังไงกับคนที่ทำก็จริงๆก็อยากให้เขา แสดงน้ำใจหน่อยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรือเขาพลาดอะไรเขาอาจจะตกใจมากจนเขาไม่รู้แรงตัวเองว่าตีไปแรงมากแรงน้อยขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆตอนนี้ก็คนถามเข้ามาเยอะมากว่าเขาติดต่อมาหรือยังเพราะว่าค่อนข้างเป็นข่าวออกไปเป็นกระแสออกไปเนาะว่าแบบ มีคนแชร์ให้เยอะอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ติดต่ออะไรมาค่ะก็ถ้าเกิดเขาติดต่อกลับมาพี่ก็หวังว่าเขาก็จะขอโทษในสิ่งที่เขาทำลงไปอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะคือจริงๆตอนนี้เรากำลังไล่เปิดกล้องดูแล้วค่ะ ว่าจะเป็นบุคคลประเภทประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยแหละว่าตรงกับรูปลักษณ์ที่พนักงานเราบอกไว้ไหมว่าเป็นผู้ชายคนนี้คนนี้ตอนนี้ก็กำลังไล่ดูกล้องวงจรปิดของที่นี่แล้วค่ะ
คิดว่า จะเอาผิดเขาหรือว่าอยากพูดคุยกับเขามากกว่า
<laughs> ไม่จริงๆพี่ไม่ได้อยากเอาผิดอะไรนะเพราะว่าพี่มองว่าทุกคนที่มาที่นี่มาด้วยความแบบมีจิตใจรักสัตว์อยู่แล้วอะเมตตาอยู่แล้วเขาถึงมากันถ้าเกิดแบบไม่ได้ชอบสัตว์จริงๆเขาคงไม่เลือกที่จะ มาเล่นกับสัตว์เราที่นี่ พี่ก็อยากแค่พูดคุยกันก็ได้ค่ะว่ามันตกใจหรอหรือว่าเป็นอะไรเขาไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคงจะไม่แบบตั้งใจเข้ามาเพื่อมาทำร้ายสัตว์เลยก็ดูรุนแรงไปเนาะ วันที่ 1มีอยู่กลุ่มหนึ่งอันนี้คือสันนิษฐานกันตอนนี้พี่กำลังรีกล้องดูตอนแรกไม่กล้าดู <laughs> กลัวโมโห มีท่าหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่ไงระวังแขนนะ เห็นคนนี่คือแบบสะบัดเลยแหละ ได้ ได้ ได้กินข้าวโพดค่ะไม่อยากกิน